โอเคครับ พอมาถึงตรงนี้เนี่ยเราน่าจะมี value ladder แล้วมีบันไดคุณค่าของธุรกิจละ ธุรกิจเราเนี่ยมันควรจะออกแบบมามากกว่า แล้วก็ลึกกว่าที่จะมีแค่สินค้าตัวเดียวไปยิง ad ขายแล้วนะครับ จากนั้นเราก็เอา product นะเข้ามาเติมในบันไดคุณค่าแล้วนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเรื่องของ sales funnel กันต่อนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยเวลาที่พูดถึง sales funnel อ่ะ คนมักจะนึกถึง marketing funnel marketing sales funnel นะครับ อย่างเช่นเวลาที่เราจะไปยิง ad Facebook เนี่ยเขาก็จะมีแคมเปญที่แบ่งออกเป็น awareness consideration conversion พวกนี้ใช่ไหมครับ ก็มันจะเป็นลักษณะของ marketing funnel นะครับ ซึ่งก็ไม่ได้ผิดอะไรนะครับ ก็จะเรียกอันนี้ว่า sales funnel ก็ได้ก็แล้วแต่ละกันนะ จะเรียกว่าอะไรก็ได้ พออย่างทุกวันนี้มีชั้นที่ลึกขึ้นก็จะเป็น loyalty advocacy อะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่า sales funnel ที่เราจะกำลังจะพูดถึงกันในบทนี้มันจะต่อเนื่องมาจาก การที่เรามีตัว value ladder เสร็จแล้วก็มี product ในระดับที่ลึกขึ้นเรียบร้อยแล้วนะ คราวนี้เราจะเอาสินค้าเหล่านั้นน่ะมาดูว่า สำหรับธุรกิจออนไลน์เนี่ยนะครับเราขายเมื่อไหร่ได้บ้าง แล้วก็เราขายยังไงได้บ้างนะครับ อันนี้คือ Sales Funnel ที่เราจะพูดถึงกันในบทนี้นะครับ คือก่อนที่เราจะไปพูดถึง Sales Funnel เนี่ยผมอยากจะ ให้ทำความรู้จักกับ metrics ตัวหนึ่งก่อนนะครับที่เรียกว่า RFM นะ RFM มาจากคำว่า R เนี่ยมาจาก recency นะครับ recency คือความอะไรอะความเร็วๆนี้อะไม่รู้จะใช้คำว่าอะไรเหมือนมันเพิ่งเกิดขึ้นเร็วๆนี้ก็คือ recent นะใช่ไหม recency ก็คือการเพิ่งเกิดขึ้นเร็วๆนี้นะครับ frequency คือความถี่ใช่ไหมความถี่ความบ่อยใช่ไหมครับแล้วก็ monetary หรือว่า monetary value ตัว M นะครับก็คือ มูลค่านะครับ RFM Matrix เนี่ยโดยปกติแล้วอ่ะพวกองค์กรจะเอามาใช้เพื่อจัดกลุ่มเพื่อ segmentation ลูกค้า กลุ่มที่มี R สูง F สูง M สูงเนี่ยคือกลุ่มที่โอ้โหเป็นลูกค้าชั้นดีเลย ซื้อเพิ่งซื้อมาเลยเมื่อไม่นานมานี้แถมซื้อบ่อยด้วยแถมซื้อที่ซื้อเยอะด้วยเนี่ยนะทั้ง R ก็สูงทั้ง F ก็สูงทั้ง M ก็สูงแบบเนี้ยก็อยู่ในกลุ่มหนึ่งถ้า RFM อยู่กลางๆ อยู่อีกกลุ่มหนึ่ง RFM น้อยอยู่อีกกลุ่มหนึ่ง R น้อย F เยอะ M น้อยอยู่อีกกลุ่มเอามา segmentation นะครับแต่ว่าสำหรับ Sales Funnel เนี่ยมันมหัศจรรย์มากเลยก็คือว่า ตัว RFM model เนี่ยมันมาบอกให้เรารู้ว่าคือมันมีการทำการวิจัยแล้วมันมาบอกให้เรารู้ว่า คือบางทีเราอาจจะคิดว่า เราขายสินค้าตัวหนึ่งให้กับลูกค้า เสร็จแล้วลูกค้าอาจจะยังไม่อยากซื้อสินค้าตัวอื่น เพราะว่าเพิ่งจ่ายเงินไปเองอะ่ะเราก็ไม่รู้สินค้าที่เยอะๆอย่าเพิ่งซื้อแล้วกันนะครับ แต่ว่า RFM Matrix เนี่ยมันบอกตรงกันข้ามมันบอกไม่ใช่ มันบอกว่าคนที่ RFM สูงเนี่ยคนที่เพิ่งซื้อซื้อบ่อยแล้วก็ซื้อทีเยอะๆเนี่ยเขามีแนวโน้มที่จะซื้ออีก มันเลยเป็นที่มาของการออกแบบ Sales Funnel นะครับ Sales Funnel ที่เราจะออกแบบกันเนี่ยมันคือการอย่างที่บอกว่า ขายสินค้าอะไรได้เมื่อไหร่ แล้วก็ขายยังไงนะครับโดยที่ขายเมื่อไหร่เนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นขายแบบ upsell นะ cross sell แล้วก็ down sell ส่วนขายยังไงเนี่ยนะครับมี order bump one time offer check out offer event ending offer เดี๋ยวเราจะไปค่อยๆดูกันทีละตัวนะครับเริ่มจากขายเมื่อไหร่ก่อนตัวแรกก็คือ upsell นะครับ Upsell เนี่ยเราขายเมื่อไหร่ เราขายเมื่อลูกค้าตัดสินใจสั่งซื้อสินค้า front end แล้ว ซื้อสินค้าตัวแรกแล้วนะครับ สินค้า upsell เนี่ยมันก็จะเป็นการส่งมอบคุณค่าที่ต่อยอดจากสิ่งที่ลูกค้าซื้อตัวแรกตัว front end นะครับ แล้วก็ คืออย่างเช่นอาจจะเป็นการสั่งซื้อในปริมาณที่มากขึ้น โดยที่ราคาถูกลงนะ หรือจะเป็นการสั่งซื้อ bundle ก็ได้นะครับ bundle ที่ราคาต่อหน่วยต่อรายการถูกลงนะครับ เช่น จากตอนแรกซื้อสินค้า A 100 ซื้อสินค้า B 200 ซื้อควบกันไปเลยลดเหลือเท่าไหร่ 180 เป็นต้น bundle นะครับ หรือว่าจะเป็นการสั่งซื้อสินค้าตัวต่อยอดในราคาพิเศษก็ได้ อันนี้คือการ upsell นะครับ ตัวอย่างมาดูตัวอย่างของร้าน McDonald's นะครับ ร้าน McDonald's นี่เป็นตัวอย่างของ Click Funnel เช่นเดียวกันนะครับ คือ Sales Funnel เนี่ยเห็นไหมครับ ผมเอาตัวอย่างมาให้ดูเพื่อที่จะบอกว่ามันไม่ได้จำเป็นว่าต้อง คือมันไม่ได้จำเป็นต้องอะไรเลยอะ่ะ คือมันไม่มีเงื่อนไขอะไรบังคับเลยอะ่ะ ไอหลักการมันคุณเอาไป apply ได้ทุกธุรกิจอะ่ะ ไม่ได้จำเป็นว่าธุรกิจนี้ใช้ได้ไหมธุรกิจนั้นใช้ได้ไหมต้องมีเว็บไซต์ไหมไม่เกี่ยวเลยครับ เนี่ยครับขายอาหารธรรมดาคุณก็ upsell ได้ คุณก็ทำ Sales Funnel ได้นะครับ คือข้อมูลมีข้อมูลตัวหนึ่งที่มาจากหนังสือที่ชื่อว่า หนังสือของ ClickFunnels นะครับ .com Secret ถ้าจะไม่ผิดน่าจะหนังสือเล่มนี้นะครับ เขาบอกว่าถ้าขายแฮมเบอร์เกอร์ 1 ชิ้นเนี่ยนะครับ แมคโดนัลล์จะมีต้นทุนอยู่ที่ 1.99 เหรียญนะต้นทุนนะครับ โดยที่แฮมเบอร์เกอร์มันราคา 2.09 เหรียญ เพราะฉะนั้นแมคโดนัลล์จะมีกำไรเท่าไหร่ 6 บาท คุณคิดว่าขายแฮมเบอร์เกอร์แบบนี้รวยป่ะแมคโดนัลล์ขาย 1 ชิ้นได้กำไร 6 บาท ไม่รวยใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราไปซื้อแฮมเบอร์เกอร์เขาก็จะถามเราเลยว่าอะไร รับเฟรนช์ฟรายกับรับน้ำไหมใช่ไหมเป็นชุดใช่ไหมครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือ CPA หรือว่า cost per acquisition ต้นทุนในการได้ลูกค้ามาเท่าเดิม ต้นทุนค่าการตลาดอะไรต่างๆเท่าเดิม 1.91 แต่ว่าพอมันเป็น set menu ราคามันกระโดดขึ้นไปเป็น 3.89 margin มันจาก 6 บาทกลายเป็น 49 บาท เพิ่มขึ้น 7-8 เท่าทันทีนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างของการ upsell upsell 1 ดอก กำไรเพิ่มขึ้น 7-8 เท่านะครับ เพราะว่าต้นทุนในการหาลูกค้าต้นทุนในการยิง ad อะคุณไปยิง ad ต้นทุนมันเท่าเดิมใช่ป่ะ การจะได้ลูกค้ามาคนหนึ่งถ้าไม่คุณไม่ upsell คุณก็มีกำไรแค่ระดับเบื้องต้นใช่ไหมครับ ไอตัวเรื่องเล่าของ McDonald's ตัวเนี้ยผมโน้ตไปนิดนึงนะว่า มันเกิดจาก cost ของ fries กับ drink เนี่ย cost ของเฟรนช์ฟรายกับอาหารกับเครื่องดื่มเนี่ยมันต่ำสุดๆนะซึ่งมันก็ต่ำจริงๆนะเพราะเป็นอาหาร junk ใช่ไหมแล้วก็ ตัวเนี้ยมาจาก reference อันนี้เป็น data จริงๆมาที่ reference มาจาก ClickFunnels นะครับผมไม่รู้ว่าจริงๆ ราคาจริงๆ มันเป็นอย่างนี้จริงๆหรอแต่ผมเอาเรื่องเล่าตัวเนี้ยมาพยายามจะมา proof พอให้เห็นว่าคุณจำเป็นต้อง upsell จริงๆนะเพราะว่ามันทำกำไรเพิ่มให้ได้ทันทีเลยในการ upsell รอบเดียวแบบนี้นะครับ อ่ะก็ อันนี้ธุรกิจของคนไทยนะผมไปซื้อไอ้ตัวผ้าห่มใช่ไหมครับก็เขาก็ upsell เห็นไหมครับแอดมินเขาก็ upsell เรียกได้ว่าต้อง always upsell ต้อง upsell เสมอนะครับบางธุรกิจเนี่ยใช้แอดมินเนี่ยอาจจะถือได้ว่าเป็น KPI อย่างหนึ่งเลยว่าคุณต้อง upsell ถ้าคุณไม่ upsell เนี่ยตก KPI อะไรเงี้ยนะครับเพราะอะไรเพราะจ่ายค่าการตลาดเท่าเดิมสร้างรายได้มากขึ้นดังนั้นกำไรสูงขึ้นถูกไหมครับผมไปซื้อไอ้ตัวผ้าห่มอ่ะก็เขาก็จะเนี่ย หนึ่งผืนเท่านี้พอ2ผืนเหลือผืนละเท่านี้ ซื้อมากขึ้นในราคาต่อหน่วยที่ต่ำลงใช่ไหมครับ ทั้งที่เป็นผ้าห่มอ่ะผมก็ซื้อคนเดียวแต่ว่าเขาก็ upsell อ่ะเผื่อจะซื้อไม่ให้แฟนซื้อไม่ให้ใครด้วยใช่ไหมก็ต้อง upsell นะครับ อ่ะขายอาหารในแอปอย่างเงี้ยก็มีการ upsell อ่ะสั่งอาหารจานหนึ่งแล้วคุณอยากจะ gluten free เอาขนมปัง gluten free ไหมหรืออยากจะเพิ่มไอ้นั่นไหมเพิ่มชีสเพิ่มโน่นเพิ่มนี่ไหมอย่างเงี้ยนะครับนี่คือการ upsell ซึ่ง ผมเอาตัวอย่างพวกนี้มาให้ดูว่ามันไม่เกี่ยวเลยนะว่ามันคือธุรกิจอะไร physical หรือ digital product มีเว็บไม่มีเว็บไม่เกี่ยวคุณใช้แอดมินใช้ขายทาง inbox อะไรไม่เกี่ยว upsell นะครับต้อง upsell นะครับเป็นหนึ่งในส่วนสำคัญของ Sales Funnel นะครับ อันนี้ก็มีแบบนี้ก็เหมือนกันอันนี้เป็นเว็บที่ชื่อว่า Look Fantastic นะครับเวลาที่จะเข้าไปซื้อปั๊บเนี่ยเป็นยังไงครับ ถ้าเกิดว่าซื้อยอดเกิน 2,200 เอาส่วนลดไปเลยอันนี้เป็น upsell ป่ะเพื่อให้ลูกค้าซื้อถึงเลเวลหนึ่งอ่ะซื้อจากทีแรกที่เราเข้าไปเราจะซื้อแค่ อะไรอ่ะสินค้าชิ้นเดียว 1,000 กว่าบาทอุ้ยแต่ว่าถ้าอัดเพิ่มไปถึง 2,000 กว่าบาทเราได้ส่วนลดว่ะว่างั้นซื้อเนี่ยมันก็เป็น upsell ใช่ไหมครับเป็น upsell นะอันนี้ก็เหมือนกันร้านขายดอกไม้ ร้านขายดอกไม้ยิง ad ขายดอกไม้สนใจซื้อดอกไม้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับแทนที่จะได้กำไรจากการแค่ขายดอกไม้ไม่ลูกค้าจะสั่งซื้อดอกไม้แล้วลูกค้าเอาดอกไม้จะรับการ์ดเพิ่มไหมจะรับดอกไม้เพิ่มไหมรับลูกโป่งเพิ่มไหมเพิ่มเท่าโน้นเท่านั้นเท่านี้เนี่ยครับคือการ upsell นะครับอันนี้คือการ upsell ในเว็บ e-commerce ก็จริงแต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นแอดมินถ้าเกิดว่าคุณใช้แอดมินคุณก็ upsell แบบนี้ได้ถูกไหมครับนะนี่คือการ upsell ของ Sales Funnel มาต่อกันที่ตัว cross sell นะครับ when จะขาย cross sell เมื่อไหร่ก็เช่นเดียวกันกับตัว upsell นะครับก็คือเมื่อลูกค้าตัดสินใจสั่งซื้อสินค้า front end ไปแล้วนะสินค้า cross sell จะส่งมอบคุณค่าที่เป็นเหมือนกับว่าเป็นส่วนเสริมนะครับ ตัวอย่างก็คือเช่นการสั่งซื้อส่วนเสริมสั่งซื้อสินค้าอื่นพ่วงไปด้วยนะหรือสั่งซื้อสินค้าอื่นราคาพิเศษหรือว่าสั่งซื้อ bundle ที่ราคาต่อหน่วยต่อรายการเนี่ยมันถูกกว่าคือ ผมจะบอกว่าผมอะ definition ผมไม่เคลียร์นะนิยามผมไม่เคลียร์นะว่าอันไหนคือ upsell หรือ cross sell แต่เอาเป็นว่าถ้าลูกค้าซื้อสินค้าตัวแรกที่เราไปยิง ad ขายแล้วคุณต้องขายอย่างอื่นเพิ่มซ้ำเข้าไปเลยนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างที่ผมไปหามาก็คิดว่ามันคือการ cross sell นะไม่งั้นอาจจะเป็น upsell ก็ได้ไม่รู้อะคือเวลาที่เรากำลังจะซื้อสินค้าจะ check out แล้วใช่ไหมสั่งสินค้าอันนี้ในเว็บ e-commerce ใส่ตะกร้าเรียบร้อยแล้วคุณอาจจะชอบสินค้านี้ด้วยนะสมมติคุณซื้อแบบพวก ผลิตภัณฑ์ skincare facial นะเกี่ยวกับผิวหน้าคุณอาจจะต้องการครีมตัวนี้ด้วยต้องการมอยเจอไรเซอร์ด้วยต้องการด้วยนี่ด้วยเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ cross sell ไปนะครับหรือว่าอันนี้คือตัวเว็บไซต์Target นะครับเป็นเว็บของต่างประเทศนะครับกว่าจะซื้อโต๊ะได้สักตัวเนี่ยนะครับโหคุณจะเอา warranty ไหมเอาการรับประกันไหมจะสมัครสมาชิกไหมลดอีกนะอย่างง้นอย่างนี้คือแม่งตลอดทางอ่ะคือมันไม่มีใครมาขายสินค้าตัวเดียวแบบตัวเดียวโดดๆแล้วอะครับก็คือซัดโน่นซัดนี่พยายามทำเงินจากการที่ลูกค้าตัดสินใจไปแล้วอะให้ได้มากที่สุดนะครับ อันนี้คือของลูกค้าผมนะครับ cross sell เช่นเดียวกันของลูกค้าผมขายทาง LINE อ่ะแชทแอดมินอ่ะใช่ไหมครับแต่ว่า ก็ลูกค้าเข้ามาซื้อตัวเจลอาบน้ำน่าจะใช่เจลอาบน้ำขอขวดใหญ่นะขอโอนก็ถ้าเกิดว่าจะซื้อเจลอาบน้ำถ้าอยากให้หายเร็วเอาแปรงไปด้วยนะแอดมินก็จะแนะนำเอาแปรงไปด้วยนะปกติเนี่ยราคาเต็ม150แต่ถ้าเกิดว่าคุณซื้อเจลแล้วเนี่ย ก็จะลดตัวเนี้ยเหลือแค่100เดียวรับไหมก็รับเนี่ยลูกค้าก็รับเห็นไหมครับ นอกจากที่ว่าเราจะสร้างรายได้เพิ่มแล้วลูกค้าก็จะได้รองรับคุณค่าที่หลากหลายขึ้นด้วยสำหรับการ cross sell นะครับ อันนี้เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับที่เกิดที่เป็น cross sell ที่ผมทำให้ลูกค้าอีกเจ้าหนึ่งนะครับอันนี้เป็นสินค้าชุมชนนะครับก็อันนี้ดึงลูกค้าเข้ามาในไลน์แล้วผมก็แปะเนี่ยแปะว่าเรามีสินค้าจากจังหวัด A จังหวัด B จังหวัด C จังหวัด D เต็มไปหมดเลยนะครับก็ลูกค้าถ้าสนใจสินค้าชุมชนพวกนี้ลองเข้าไปดูจากชุมชนในจังหวัดต่างๆลองเข้าไปดูเนี่ยแปะไว้ cross sell ไว้นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นยังไงก็ถือว่าก็ใช้ได้นะครับตอนที่เราเริ่มทำกันเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามีลูกค้าลงทะเบียนใหม่เนี่ยเข้ามา500กว่าคนลูกค้าลงทะเบียนใหม่เนี่ยหมายความว่าเขาเข้ามาแล้วเขาต้องไปกดเนี่ยไปกดดูไอ้ที่จังหวัดต่างๆเนี่ยนะครับพอไปกดลงทะเบียนเสร็จปั๊บเนี่ยซื้อก็400กว่าคนแล้วนะ สร้างรายได้เนี่ยประมาณ30มันก็ 200,000 กว่าบาทเฮ้ยก็ใช้ได้ออเดอร์ประมาณ400กว่าออเดอร์เฉลี่ย600กว่าบาทเนี่ยครับการ cross sell แบบนี้ก็โอเคคือลูกค้าซื้อสินค้าหนึ่งแล้วเราแปะไว้ว่าเนี่ยเป็นถ้าชอบสินค้าชุมชนแบบที่คุณซื้อไปดูเนี่ยมีชุมชนอื่นๆด้วยนะอย่างเงี้ยนะครับก็เป็น cross sell รูปแบบหนึ่งเช่นเดียวกันนะครับผลลัพธ์ก็ถือว่าโอเคจากที่เราทำกันมานะครับ อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะผมเพิ่งไปกิน Sizzler มากับครอบครัวนะครับ ถ้าจำไม่ผิดอะไปกินหลายคนนะก็ 2,000 กว่าบาท 2,000 กว่าบาทเสร็จ 2,400 อะไรประมาณนี้แล้วก็จะไปจ่ายตังค์เขาก็ทำยังไงก่อนจะจ่ายตังค์ลูกค้าสมัครสมาชิกไหมเนี่ย ราคา399เนี่ยแต่ว่าได้ส่วนลดทันทีเลยนะใช้ส่วนลด 10% ลดได้ทันทีเลยนะ ก็จะได้แล้วก็จะได้ฟรีตัวนั้นตัวนี้ด้วยที่เราสั่งกินไปด้วยอะไรเงี้ยเขาก็พูดเสร็จแล้วเราก็เอาก็ซื้อก็ได้วะเป็นสมาชิกก็ได้สรุปแม่งจ่ายแพงกว่าเดิม <laughs> คือหมายว่ามันจ่ายค่าบัตรสมาชิกด้วยใช่ป่ะแต่ว่าแบบก็ซื้อไม่ดูเหมือนจะประหยัดว่ะแต่สุดท้ายแม่งแพงกว่าเดิมแล้วอ๋อโอเคไม่เป็นไรเราได้บัตรสมาชิกมาด้วยเผื่อได้ลดครั้งหน้าซึ่งก็ จนถึงวันเนี้ยหลายเดือนประมาณเดือนกว่าแล้วก็ยังไม่ได้ไปกินอีกเลยนะครับเราไม่ได้กินบ่อยขนาดนั้นแต่การ upsell เนี่ยมันก็ทำรายได้เพิ่มเข้ามาให้ในช่วงสั้นๆได้จริงๆนะครับเป็นตัวอย่างนะครับ กลยุทธ์นะของการ upsell cross sell กลยุทธ์มันก็จะกลยุทธ์ที่เอาไปใช้ได้นะครับ ก็คือเราต้องระบุ customer journey ก่อนนะครับ แล้วก็วางสินค้าขายให้เหมาะสมตามแต่ละจุดถ้าเกิดว่าเราใช้การขายแบบแอดมินอาจจะไม่ได้ซับซ้อนมากมาย ก็คือ journey ก็คือเวลาลูกค้าเข้ามาทัก โอนจ่ายเงินแล้ว แล้วก็หรือว่าก่อนจะโอนจ่ายเงินแล้วก็ upsell อะไรแบบนี้นะครับ เวลาลูกค้าตัดสินใจ place order จะสั่งตัวนี้แล้วแล้วก็ upsell แบบนี้นะครับ อย่างที่ 2 คือแนะนำสินค้าที่มันมีจุดร่วมกับสินค้าที่ลูกค้าตัดสินใจซื้อแล้วนะ มันต้องมีจุดร่วมด้วยนะครับ อย่างที่ 3 คือเราอาจจะแนะนำส่วนเสริมนะ ส่วนเสริมที่มันเพิ่มคุณค่าให้กับสินค้าที่ลูกค้าตัดสินใจซื้อไปแล้วก็ได้นะครับ หรือว่าเราแนะนำเป็นบริการก็ได้นะ บริการที่เราช่วยให้ลูกค้าได้รับคุณค่าที่มันง่ายยิ่งขึ้นนะทำให้ชีวิตลูกค้าสะดวกขึ้นเร็วเร็วขึ้นอะไรง่ายขึ้นแบบนี้นะครับนะหรือว่าเราจะสร้างเป็น order threshold เหมือนที่ผมให้ดูตัวอย่างเมื่อสักครู่นะ ก็คือถ้าสั่งซื้อถึง 2,000 เนี่ย เอาส่วนลดไปเลย 25%อะไรแบบเนี้ยก็ได้นะ ซื้อครบ 1,000 ส่งฟรี สั่งสินค้าสินค้าราคา แล้วเวลาเราออกแบบสินค้าเนี่ย 850 แล้ว ลูกค้าก็จะโอ้โหอีกแค่ 150 เอง ได้ส่งฟรีก็เอาสิ เอาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ไอการ upsell cross sell ก็จะช่วยให้เราได้รายได้เพิ่มขึ้นได้อย่างง่ายๆ โดยที่ไม่ต้องเสียต้นทุนค่าการตลาดเพิ่มด้วยนะ มีอีกอันนึงขายเมื่อไหร่ อีกอันนึงก็คือ down sell นะครับเป็นการขายเมื่อลูกค้ากำลังจะตัดสินใจไม่สั่งซื้อสินค้านะครับ เวลาตัดสินใจเออไม่เอาดีกว่านะครับ down sell คือเราส่งมอบคุณค่าที่เล็กลงในราคาที่ต่ำลง หรือว่าเราขายสินค้าเดิมแต่เปลี่ยนรูปแบบการชำระนะครับ หรือว่าแบบโหดสุดเลยสินค้าเดิมแต่ลดราคาแม่งเลยนะครับลดราคา ต่ำลงไปเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นการ down sell นะ มาดูตัวอย่างนะครับ ก็อย่างเช่น อันเนี้ยปกติคนทำ Sales Funnel ที่เป็น Sales Funnel จ๋าๆจากในเว็บก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดว่า กำลังจะซื้อสินค้า upsell สินค้า upsell ตัวนี้ราคา 199 เฮ้ย ไม่เอาดีกว่า 199ปุ๊บ เสร็จปั๊บ down sell เลยอ่ะไปซื้อสินค้าอีกตัวหนึ่งไหมอันนี้แค่ 179เอ้ยอันนี้แค่ 79 เองถูกลงอย่างเงี้ยนะครับ เป็น value อีกอันหนึ่งแต่ราคาต่ำลงก็ได้นะครับ หรือว่าตัวนี้ก็ได้นะราคาเต็ม 100 บาทนะพอเวลาจะเอาไหมไม่เอาอ่ะอย่างนั้นผ่อน 3 เดือนแล้วกัน แต่ว่าเดือนละ 40 นะ ราคารวมทั้งหมดก็จะ 120 ใช่ปะก็จะแพงขึ้นแต่ว่าคุณผ่อนได้ไงอันนี้ก็คือเปลี่ยนรูปแบบการชำระเงิน จากการที่ลูกค้าต้องชำระแบบเต็มจำนวนครั้งเดียวเยอะๆอ่ะชำระน้อยลงก็ได้นะครับ อันนี้ก็คือการ down sell ลูกค้ากำลังจะเอาละโอ้แต่รู้สึกไม่เอาดีกว่าแม่งแพงว่ะคือลูกค้าไม่บอกเราว่ามันแพงอ่ะแต่เรารู้สึกโหลูกค้าเปลี่ยนใจละอย่างนั้น ผ่อนก็ได้นะอะไรแบบนี้นะครับ เป็นต้นเป็นการ down sell นะครับ หรือว่าอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งการ down sell เหมือนกันนะ Agoda นะครับ Agoda ใครเคยจองที่พักผ่าน Agoda บ้างนะครับ แฟนผมเนี่ยเป็นโปรเรื่องของการจองที่พักผ่าน Agoda ด้วยดีลที่ดีที่สุดนะครับ คือยังไง ถ้าเกิดว่าสูตรในการได้ดีลที่ดีที่สุดจาก Agoda นะ คือคุณเข้าไปในเว็บของ Agoda นะครับ เสร็จแล้วเราก็ไปเลือก ที่พักเลยนะใส่ตะกร้าไว้นะเหมือนกำลังจะซื้อแต่ว่าไม่ซื้อเว้ยออกเสร็จไปเข้าแอปอื่น ไปเข้าแอป Booking คืออันนี้ต้องเหมือนกับว่าเราต้องเป็นสมาชิก Agoda ก่อนนะ มีการ login ทิ้งไว้อย่างเงี้ยนะเออแล้วมันมีอีเมลเราใช่ไหมเออแล้วเราออกไปเลยไป Booking ไปอย่างอื่นไปดูที่อื่น สักพักหนึ่ง Agoda จะส่งอีเมลมาพร้อมกับโค้ดส่วนลด คุณยังไม่ได้สั่งเลยนะ มีสินค้าในการเอาส่วนลดไปอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ อาจจะใช้เวลาหน่อย 3 วัน 7 วันอะไรก็แล้วแต่แต่มันจะส่งมาอันนี้ก็เป็นการ downsell ยังไม่ตัดสินใจซื้อใช่ป่ะเอาส่วนลดไปเลยลดราคาไป นะครับก็ประมาณนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีในการ downsell นะครับก็นะถ้าเกิดว่าขายเมื่อไหร่ก็จะมี 3 ตัวให้ดูนะ upsell cross sell แล้วก็ downsell นะครับคราวนี้ขายยังไงได้บ้าง ขายยังไงได้บ้างไอเราจะ upsell downsell อย่างเงี้ยได้รูปแบบไหนได้บ้างนะครับตัวแรกเนี่ยสำหรับคนที่ทำ IM Internet Marketing กลยุทธ์มันก็จะเป็นตัวแรกก็จะเป็น order bump นะ order bump order bump คืออะไร order bump คือจังหวะที่ลูกค้ากำลังจะสั่งซื้อสินค้า front end นะเรานำเสนอสินค้าเพิ่มไปเลยเนี่ยเขาเรียก order bump นะครับสินค้าจะมาด้วยข้อเสนอพิเศษสำหรับการสั่งซื้อครั้งนี้เท่านั้นนะครับสำหรับ order bump นะจริงๆพูดไปก็อาจจะคล้ายๆกับ McDonald's เหมือนกันนะก็คือกำลังจะสั่งเบอร์เกอร์เสร็จปั๊บเอาเฟรนช์ฟรายไหม บวกถ้าเกิดว่าสั่งไปคู่กับเบอร์เกอร์มันลดราคาด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ order bump นะ หรือว่าตัวอย่างอันนี้คือ order bump จริงๆอ่ะที่เขาเรียก order bump จริงๆอ่ะมันแบบนี้มันคือแบบนี้ แต่เราเอาไป apply กับสินค้า ออฟไลน์ได้ถูกป่ะ physical อะไรต่างๆได้ แต่ตัว order bump มันเป็นอย่างนี้นะ อันนี้คือการขายหนังสือแบบเขาเรียกว่า free plus shipping นะครับ ก็คือหมายความว่าเขาก็จะบอกว่า free book คุณเอาหนังสือไปฟรีเลย คุณจ่ายแค่ค่า shipping เพราะฉะนั้นคุณต้องจ่ายเงินใช่ไหมเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องใส่credit card แต่ก่อนที่คุณจะ check out อ่ะชำระเงินน่ะ ถ้าคุณติ๊กไอเนี้ย upgrade my order เนี่ย จากราคาเต็มเนี่ย คุณซื้อตัวไอตัว order bump เนี่ยได้แค่ราคาได้ในราคาพิเศษเลยนะ อย่างเงี้ยจะอัปเกรดไหมอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าติ๊กปุ๊บ จากที่ free plus shipping แล้วเราก็จะได้เงินเพิ่มใช่ไหมครับ จากลูกค้าที่เรายิง ad ดึงเข้ามาแล้วอ่ะแทนที่จะได้เงินแค่ค่าจัดส่งสินค้าต้องไปเสียค่าส่งอีกเนี่ยคราวนี้ก็จะได้ตัวรายได้จาก order bump มาด้วยแบบนี้เป็นต้นนะครับ อ่ะนอกจาก order bump มีอะไรอีก เราขายแบบสิ่งที่เรียกว่า OTO หรือว่า one time offer ก็ได้นะครับ one time offer ขายยังไง ขายเวลาที่ลูกค้าตัดสินใจซื้อ front end เหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นคล้ายๆเป็นในกลุ่มของ upsell cross sell เหมือนกันนะครับ คือการนำข้อเสนอพิเศษ นะครับนำเสนอข้อเสนอพิเศษสำหรับการสั่งซื้อครั้งนี้เท่านั้น one time offer เป็น offer เฉพาะ one time แค่ครั้งนี้ครั้งเดียวเท่านั้นนะ อย่างเงี้ยนะครับ อ่ะอันนี้เป็นของลูกค้าผมอีกท่านหนึ่งนะครับถ้าเกิดตอนนี้คือซื้อสัมมนาเข้ามาแล้ว ทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณสนใจเนี่ยมีสินค้าตัวนี้ที่ซื้อได้ในราคาพิเศษ ครั้งนี้เท่านั้นเพราะคุณเพิ่งสั่งซื้อสินค้าชิ้นแรกนะถ้าคุณสนใจก็สั่งซื้อตอนนี้เท่านั้นราคาพิเศษเท่านั้นไม่มีขายที่อื่นในราคานี้นะเออ เวลาจะไปขายที่หลังจากนี้แพงกว่านี้ทั้งหมดนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้เป็น one time offer นะครับ Check out offer ก็มีนะครับ Check out offer คือเมื่อลูกค้ากำลังจะชำระเงินค่าสินค้าละ ก็ขายอีกนะ อย่างตอนแรกคือลูกค้าเหมือนกำลังจะตัดสินใจซื้อขายนะใช่ไหมครับ ซื้อเสร็จแล้วขายนะกำลังจะจ่ายเงินขาย <laughs> เนี่ยนะครับนี่คือขายยังไงได้บ้างก็ขายอย่างพวกนี้นะครับ order bump one time offer check out offer พวกนี้นะครับก็ check out offer ก็เช่นเดียวกันเป็นการนำเสนอข้อเสนอพิเศษสำหรับการสั่งซื้อครั้งนี้เท่านั้นอะไรแบบนี้นะครับ อย่างเช่นอันนี้เวลาก่อนลูกค้าจะ check out ปั๊บเฮ้ยเอาตัวนี้ด้วยป่ะเอา PlayStation 5 ด้วยป่ะในราคาพิเศษแบบนี้เป็นต้นนะครับ หรืออันนี้โหอันนี้โหดมากเลยนะครับ คือก่อนจะเช็คเอาท์กำลังจะทำเรื่องจ่ายเงินใส่ที่อยู่จัดส่ง มีตัวนี้ด้วยเฮ้ยถ้าเกิดว่าคุณเช็คเอาท์ภายใน 5 นาที เอาส่วนลดไปเลยอีก 10%นะ เป็นการเร่งสุดๆเลยว่า check out offer ใช่ปะคือจะให้ส่วนลดถ้าเกิดว่าคุณรีบจ่ายเงินเราอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของ check out offer นะครับ สุดท้ายนะครับมี event ending offer ด้วยขายแบบขายตอน event ending นะครับขายเมื่อลูกค้าเข้าร่วม event นะครับเข้าจนจบนะครับพอจะจบเสร็จปั๊บเราก็นำเสนอข้อเสนอพิเศษสำหรับการสั่งซื้อครั้งนี้เท่านั้นนะครับก็จะเป็นลักษณะอย่างเงี้ยครับของการจัดงานอีเวนต์ไม่ว่าจะเป็นออฟไลน์หรือออนไลน์ก็แล้วแต่นะครับแล้วก็พอเวลาจะจบก็ขายสินค้าเพิ่มแบบนี้นะครับอันนี้ก็เป็นอีกวิธีการขายแบบหนึ่งในการทำ Sales Funnel นะครับ สิ่งที่อยากให้ระวังนะครับสำหรับการทำ Sales Funnel อันนี้จาก คืออันนี้จากประสบการณ์ผมแล้วก็ สิ่งที่ผมคิดว่าควรจะทำแล้วกันนะครับ คืออย่าทำร้ายลูกค้าที่มาก่อนอย่าทำร้ายลูกค้าที่มาก่อนนะครับอย่าโกหกลูกค้าถ้าข้อเสนอของเราไม่ได้ด่วนจริงคือถ้าเกิดเราทำพวกอะไร order bump ทำพวก OTO แล้วก็เราขายแล้วก็บอกว่าเอ้ยเนี่ยราคาพิเศษเฉพาะตรงนี้เท่านั้นแต่สรุปสุดท้ายเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเราเอาสินค้าเดิมมาขายถูกลงอย่างเงี้ยคือทำร้ายลูกค้าที่มาก่อนถูกป่ะก็ระวังอย่าทำตัวเนี้ยนะครับเวลาที่เราออกแบบ Sales Funnel อะเวลาที่เราออกแบบว่าจะ upsell เมื่อไหร่ขายเมื่อไหร่อะไรเงี้ยอย่าระวังเรื่องตรงนี้ไว้นิดนึงเท่านั้นเองนะครับก็ เอาละตอนนี้ก็คือมีอะไรมี value ladder แล้วมีสินค้าแล้วเราก็จะรู้แล้วว่าเอาสินค้ามาขายตอนไหนยังไงได้บ้างนะครับอันนี้ก็คือ ถึงบทเนี้ยก็จะจบในส่วนของเรื่องหลังบ้านแล้วนะครับ ซึ่งก็จะเป็นใจความหลักนะครับของคอร์สเรียนคอร์สนี้นะครับแต่ว่าทีนี้คอร์สนี้ยังไม่จบนะครับถึงแม้ว่าเราจะออกแบบหลังบ้านมาแล้วมีสินค้าหลายอย่างมาขายแล้วไม่ได้แค่ยิง ad ขายที่หน้าบ้านแล้วนะครับแต่พอหลังบ้านเราออกแบบใหม่แล้วเนี่ยเราเริ่มไปออกแบบตั้งแต่ลูกค้าในฝันของเราเป็นใครมันต่างไปแล้วใช่ไหมครับหน้าบ้านเนี่ยมันก็จะต่างไปด้วยนะผมยกตัวอย่างเหมือนการบ้านที่เราทำกันมา หน้าบ้านก่อนอันเนี้ยก็คือแค่ขายสกรูเอาไปยิง ad ขายแต่ทีเนี้ยถ้าเราออกแบบหลังบ้านไปเป็นแบบที่ผมทำแต่ละคนจะออกแบบไม่เหมือนกันนะบอกไว้ก่อนแต่ถ้าเป็นผมก็ออกแบบตาม value ที่ผมมีใช่ป่ะถ้าไปออกแบบตามที่ผมทำหน้าบ้านแทนที่ผมจะไปขายสกรูตรงๆผมก็ขายคอร์สสอน ทำการตลาดให้กับร้านฮาร์ดแวร์แทนหน้าบ้านมันก็จะต่างกันออกไปใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นพอเราจบนะตอนนี้เราจบการออกแบบธุรกิจที่หลังบ้านแล้วเนี่ยผมจะพาไปพูดถึงหน้าบ้าน เพิ่มเติมสักนิดหนึ่งนะครับ